อนุญาตใช้เสียง
อาบน้ำสักทีดาไม่อาบน้ำแล้วคน
สี่ร้อยหรือสองร้อย
สองร้อยหนึ่ง
น่าจับ
สองร้อย สองร้อย
สองร้อยหนึ่งเมตรครับ
คนมันตุ้ม
รอบนี้เป็นการ test นะครับ
ตุ้มเดียว อืม
เอาแล้วฮะ
เดี๋ยว
พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วนะครับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับถอยหลังออกมานิดนึงนะครับ
ในรุ่นนี้ผู้ชนะรับถ้วยรางวัลครับผู้แพ้พี่บีมแจกใบกระท่อมปลอบใจครับ ไม่ต้องถาม
พร้อมแล้วนะฮะ
ไม่ต้องถามว่าเสือดุสิตอยู่ฝั่งไหน ดูดิ ยืนรอเช็คแล้วอ่ะ
ที่หน้าไม้แค่
ถ้าพร้อมแล้วอ่ะ
ไทย คนหน้านี้
อ่าครับ
เออ
สายรัดคาง
รัดคางสายรัดคางนะฮะ
แกมึงตาไว้เดี๋ยวมึงบ้ากู
safety นะครับทีม marshal นะครับรบกวนนะครับ
จ้ามาเพิ่มเลยนะมันนิดเนี่ยที่แกไม่ลงนั้น
ฝั่งพี่แจ็คแป๊บโฮนะครับยังมีคนอยู่เยอะเลยนะฮะถอยหลังออกมานิดนึงนะครับ
ทีมงานแจ้งมาเมื่อสักครู่ครับต้องเปลี่ยนหมวกกันน็อกครับ
ครับว่า เพราะ
พี่พี่แจ็คแบ็คโฮปากห้อยครับ
ไม่ใช่หนังส้มยัง นี่นะ
มาติดชิวหมวกครับ
มันคนคนอยู่ชื่อเลย
ทีมงานแจ็คแบ็คโฮง้างเท้าแล้วเมื่อกี้
ข้าวเลยทำไม่สะอาดพอไม่ใช่กลุ่มไม่สะอาดพอ
อ้าวสี่ร้อย
อ๋อเดี๋ยวนะครับขอแก้ไขนิดนึงนะฮะ
มันปัดเป้าอย่างเดียวไม่ได้นะ
พี่ป๊อกบ้านปูนครับสี่ร้อยสองครับขอโทษที
สี่ร้อยครับสี่ร้อยครับขอแก้ไขนะครับ
ว่าน่ะต้นน้ำ เททิ้งไม่ได้
ตอนนี้เซ็นเซอร์เราไปอยู่สี่ร้อยแล้วนะครับ
กินไป
อยู่ฝั่งนี้แต่แทงฝั่งนู้น
เอา
ใต้สูงมาที่หมอปลา
อยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวผมแทงฝั่งนู้น
ครับขอบคุณครับ
ไว้รอนี้
เอาละฮะ
ยืนยันนะครับบล็อกวันปูนครับสี่ร้อยเมตรครับ
โอเคครับโอเครู้เรื่องครับ
เททิ้งเลย
เป็นคู่ที่ น่าดูมาก และนอกจากน่าดูแล้วเนี่ยพากูปวดหัวมากด้วยเหมือนกัน
ยังไง
ไอ้ยันเช่
แล้วเมื่อกี้รัดคางเสร็จไปโดนปากปากห้อยอีกทีนี้
เอาครับรอบนี้เป็นการ test run นะครับได้คน หนึ่งรอบครับ
Test run test ฟาวสี่ร้อย
อ่ะ
ผมไม่ห่วงทางทางบี้เดอะสกาเท่าไหร่แต่ห่วงไอ้ตรงนี้มากเพราะ
แจ็คแป๊บ
ในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วครับ
เพราะทางนี้เป็นแชมป์เก่าไง เขาเคยแข่งแล้วเขาเคยผ่านการแข่งขันมาแล้ว แต่ทางนี้เหมือนกับว่าไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
ตั้งมันคือไข่ปลาทอด
พี่ป๊อกพร้อมยังข้างหน้า
ครับ พร้อมครับ
พร้อมแล้วลุยเลยครับ
เชียร์ใครครับเชียร์ใคร
รอบนี้เป็นการ test นะครับ
เชียร์ใครครับ อุ้ยชอบสายเถื่อน
อ่าเข้าไฟถูกต้องฮะ
มึงเช็ดหม้อข้าวไม่ดิ ลาอิลาอิลลัลลอฮ์
เจ็บตูดไหมล่ะข้าวไม่ได้เปียกมา
นั่นแหละหม้อมันอีพังของพันนั้นนั่นแหละ
แล้วมันไม่ได้เปียก
อ่า
ไม่แน่ใจเลย
มาเลยฮะ เป็นรอบซ้อมนะครับปล่อยโดยป๊อกบ้านปูนครับอ้าวฟาวทั้งคู่ครับถอยมาถังหลอยถังหลอย
จะได้เป็นโต๊ะหุงข้าวทำไมไม่เช็ดหม้อข้าวขนาดเช็ดแล้วยังดังชี้ชี้ชี้บางที่
ถังหลอย เบิร์ตน้องก็ขอแทงพัน
ไอ้เหี้ย
พอไม่แห้ง
หนึ่ง น้องก็แทงบี้พันหนึ่งรับไหมแทงไหม
แทงครับ
รุ่นนี้แทงไหม
แทงให้ยับเลยครับ
อุ้ย เอาละครับเดอะสกาหรือโพ โอ้ยโอ้
เอาแล้ว
ย
เอาโอ้โห
บอกแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกแล้ว บอกแล้ว
ซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้ายครับซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้ายครับรอบนี้เป็นการ
โอ้
test กันนะครับ
ย
โอ้โห
เดอะสกาแดกยกลำครับ
พี่บี้นะครับเข้าไปก่อนครับรอบนี้นะฮะ
โอ้โห
แต่อย่าเพิ่งดีใจไปไอ้แจ็คมันปอดอ่อยให้ฮะ
บี้เดอะสกาชนะด้วยเวลา สิบห้าจุดเก้าศูนย์
อันนี้
จุดสิบห้าจุดเก้าหกสาม
อันนี้เป็นการ test ครับ test
test test test อันนี้ซ้อม
อันนี้ test เฉยๆ
อ่าทีมงานแจ็คแป๊บโฮครับรีบหาอ่าวเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาจริงนะครับ
สิบเจ็ดจุดเก้า เอาละครับพี่เสือดุสิตเห็นการซ้อมเสร็จหนักใจครับพี่เสือบอกกูเปลี่ยนฝั่ง โอเค อ๋อโอเครู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่อง
อ๋อ
อ่ะนะครับตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมที่รักนะครับที่อยู่ในไลฟ์สดพีเอส ผมไม่มีมอนิเตอร์เลยขอดูไลฟ์สดหน่อย มีไหมโทรศัพท์ใคร โอ้ตอนนี้เห็นว่าพิมพ์กระหน่ำกันมานะดูในไลฟ์สดของเพจบุรีรัมย์พันเมตรครับ แล้วเมื่อสักครู่คนที่ปล่อยบล็อกมันปูนครับ
ครับผม
รับหลายจ็อบฮะ
<laughs> ปล่อยรถด้วยครับ
โอ้โห ไม่ไม่ดังหน่อยป๊อกปล่อยรถเลยฮะ ครับ โอเคเข้าใจครับพี่ โอ้ในเพจของบุรีรัมย์พันเมตรครับใครบี้เดอะสกาใครแจ็คแป๊บโฮ พิมพ์มาเลยครับตอนนี้รอบซ้อมเนี่ยตอนนี้ราคาไปที่พี่บี้เยอะมาก
ใช่ครับทิ้งไกลมากเลยฮะ
โอ้โห วี่ ไปเยอะ
โอ้โห
อ่านะครับใครทำอินเทอร์เน็ตเอสพัง
พี่พี่ห้าหมื่น
อ่า น้องครับน้องสุลต่านที่ไหนมาครับ วิฟิวไม่โคตรเลย
ใช่ครับ
นะฮะ นะบี้ number one โอ้โหนะครับกินเรียบครับสอบ ผมเป็น เอฟ ซี อยู่ลูกสาวผมชอบดู หล่อมากครับอ่ะบี้เดอะสกากับยามาฮ่าฟินสีทองคันเดียวในประเทศไทยครับ
ครับผม แจ็คแป๊บโฮก็พร้อมแล้วครับ
รถคันนี้สีทองคันเดียวในประเทศไทยครับ
โอ้โห
เป็น
เมื่อกี้นี้มันฟอร์มจริงเว้ย
สี่จังหวะหนึ่งร้อยสิบห้าซีซีสูบนอนครับ
เมื่อกี้นี้มันลองวอร์มจริงๆเว้ย
ใช่ยามาฮ่าฟิน เอาละครับแจ็คแป๊บโฮ
โอ้ยถ้ามันออกแบบนี้ล่ะมาสนุกครับ
อันนี้อันนี้คือเอาจริงแล้วใช่ไหมฮะ
เอาจริงฮะ
เอาจริงนะครับ
ไม่มีการเผาหลอกกันนะ
ครับพี่ป๊อกปล่อยเลยครับ
เอาจริงเลยนะ โอเคฮะ
เฮ้ย
โอ้ยชาติเก่งเหลือเกิน แหมเก่งเหลือเกินพอแป๊บโพ
พี่บีมเชียร์ใครครับพี่บีม
เห็นแล้วลุ้นมากๆเลยฮะทำให้รู้ว่าแต่ละคนนี่คือตีนหนักมือหนักมาก
เออเอาเอาไม่ไม่
เอาละฮะ ทีมงานตากล้องนะครับจะอยู่หลัง barrier นะครับสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับ ส่วน ผู้ชมและกองเชียร์ครับท้าย track ได้ครับเอาละครับ แจ็คแป๊บโฮต้องเอารถให้อยู่ครับเพราะถ้าออกตัวยังยกล้ออยู่อย่างนี้นี่อาจจะมีการเสียจังหวะในการออกตัวได้
ครับ ครับ พร้อมแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาครับ
โอ้ดูท่า
เสียเวลา
อ๋อเอาครับพร้อมแล้วลุยเลยครับพี่ปอครับ
เตรียมตัวมันอย่างเดียวครับ หัวใจกับว้าวมาหัวใจกับว้าวมา โอ้ผู้ชมตอนนี้ ยี่สิบสามจุดเก้า เยอะสุด ยี่สิบสาม สองหมื่นสาม เอาละครับแจ็คแป๊บโฮห้าวจัดนี่
เอา
เอาละครับรอสัญญาณไฟครับพี่ป๊อกบ้านปูนกับทีมงานพี่เจี๊ยบเคสปอร์ตควบคุมการผลิตในรุ่นนี้กับยามาฮ่าฟิน หนึ่งร้อยสิบห้าซีซีครับ
ครับผม ทีมงานนะครับขออนุญาตนะครับถอยลงมาหลังเซ็นเซอร์นะครับถอยออกมาหลังเซ็นเซอร์นะครับ ทีมงานมาแชร์นะครับรบกวนนะครับการคนด้วยครับ พร้อมแล้ว
เอาละฮะ ป๊อกบ้านปูนเทนเพื่อนรักแล้วครับไฟพิเศษสองดวงติดเรียบร้อยครับคุณจะเราทุกท่านครับ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วไป
เฮ้ยเดอะสกา
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยสูสี
โอ้ ย โอ้
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
ยกสดครับโอ้ย
ฮะ
เฮ้ยยกยกยกไอ้แจ็คยก
บี้เดอะสก
ไปแข่งวันที่ยี่
ไอ้แจ็ค
า
สิบเก้านี่
ไม่ได้แข่งพันเมตร
สิบห้าจุดแปดห้าเจ็ด ในขณะที่แจ็คแป๊บโฮ สิบเจ็ดจุดสามสองห้าครับ
โอ้โห
วันที่หนึ่งนะ
ยกสดครับหมดชามเลยครับ
ใช่ ออกตัวนะครับออกตัวนะฮะใช่ครับออกตัว
อืม
อย่าใช้อย่าใช้คำว่าแดกอย่าใช้คำว่ากินแดก
ออกตัว กิ้ง
แดกเลย
เรียบร้อยนะครับแบบนี้นะฮะ
สดด้วยฮะ
เรียบร้อยครับ
ก็เป็นฝั่งของพี่บี้เดอะสกาครับเอาชนะแจ็คแป๊บโฮไปได้นะครับ
ต้องยอมรับครับ
ในรันแรกนะครับ
ครับ
สองในสามใช่ไหม
สองในสามครับพี่
พยายามมามากพอและตอนนี้กูเหนื่อยล้านั่งดูกราฟบนหน้าจอกูกลับไปท้อไม่ได้แล้วมีคนข้างหลังยังนั่งรอ People behind คือรักแท้พ่อแม่ดูกูอยู่นอกจอกูบอกตัวเองอย่ายอมแพ้